วันเด็กแห่งชาติพรุ่งนี้แล้วนะฮะแต่ว่ามีเด็กคนหนึ่งฮะอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยคุณผู้ชมปกติเนี่ยเขาทำรั้วให้มันเป็นแหลมๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะ กันเด็กจะหนีออกกันเด็กจะออกนอกพื้นที่คราวนี้ฮะกรณีน้องป.5 คนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะปีนกำแพงรั้วไม่รู้หนีเรียนหรืออะไรหรือเปล่าแต่ปีนกำแพงรั้วแล้วเกิดพลาดท่าโดนเหล็กเสียบที่หัวเข่าฮะกู้ภัยนี่ต้องไปช่วยแบบนี้ครับ
ปิดนานยังลูก20 นาทีได้ไหม นานยัง
เราระวังเหล็กคุยกับพี่ก่อนบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
เนี่ยฮะเสียงร้องไห้โอดโอยเลยเจ้าหน้าที่นะฮะกู้ภัยถามว่าหนูติดอยู่นานหรือยัง20 นาทีถึงไหมไม่รู้ครับร้องไห้อย่างเดียวเลยครับนี่เป็นเหตุการณ์ครับที่น้องแมทธิวอายุ 11 ขวบครับถูกเหล็กแหลมบนกำแพงรั้วเสียบขานะครับร่างนี่ห้อยอยู่บนรั้วโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับกู้ภัยกว่า 10 คนต้องช่วยกันประคองร่างของน้องเอาไว้ก่อนที่จะต้องมีการใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะฮะตัดเหล็กแหลมด้วยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงครับก็เลยตัดเหล็กที่เสียบออกจากกำแพงได้ก่อนจะเร่งนำตัวน้องแมทธิวส่งโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดเอาเหล็กออกจากหัวเข่าที่ถูกเหล็กเสียบจนกระดูกหัวเข่าแตกนะฮะแต่ว่าน้องยังมีสติพูดตอบโต้ได้สอบถามเพื่อนของน้องแมทธิวเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าตอนที่มาเข้าห้องน้ำหญิงหลังเลิกเรียนเนี่ยได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือฮะก็เลยออกมาดูก็เลยเจอน้องแมทธิวถูกเหล็กกำแพงเนี่ยเสียบขาอยู่บนกำแพงรั้วหลังห้องน้ำชายก็เลยวิ่งไปบอกคุณครูครับแล้วก็ทราบเพียงว่าน้องจะรีบกลับบ้านจึงปีนกำแพงออกจากโรงเรียน ทีนี้ทางโรงเรียนก็เลยบอกฮะกำชับนักเรียนทุกคนบอกเลยบอกว่า รั้วโรงเรียนเนี่ยที่เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรกลัวเด็กๆกลัวนักเรียนเนี่ยจะหนีออกนอกโรงเรียนอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้น ก็เลยบอกเด็กๆบอกนักเรียนเลยประตูโรงเรียนเนี่ยมันมี3ด้านเดี๋ยวพอถึงเวลาเลิกเรียนเดี๋ยวจะเปิดประตูให้ผู้ปกครองมารับบุตรหลานตามปกติดังนั้นอย่าใช้วิธีการแบบนี้ปีนป่ายรั้วโรงเรียนหรือว่าปีนขึ้นที่สูงนะหรือโดยเฉพาะคุณผู้ชมต้องพูดกันตามตรงบางทีเด็กหนีเรียนก็ใช้วิธีการปีนรั้วอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นโรงเรียนก็ต้องมีการป้องกันด้วยการทำเหล็กแหลมสูงเนี่ยแหละนะครับผม
โอ้ร้องโอดโอยกันเลยนะคะ